วอีหลามันนี่สวย นี่ค่ะสวยมาก สวยมากค่ะ
แต่งชุดเตรียมที่จะไป
ครับ งามค่ะ
อ่า
สวยมากค่ะ
ใส่สองร้อยแล้วนะ
อุ้ยบ่อ้วนงามลูกสวยสวยดี แม่บีว่ายิ้มใจแน่
เขียนรวย
โอ้ ตัวนะ สวยมากสวยมาก อีหลาใส่สุดหนึ่งงาม
อันนั้นใบเดียว ข้างล่างสองใบค่ะ
กลับเลยไปไหนก็ได้ ว้ายมันเขาเลย
ได้สิบสองล้านนะคะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แต่ว่าเมื่อกี้เราจะเอานี่
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง อีหลาจับเอาไปหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยค่ะ ใส่เบิงใส่เบิง สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่บัตรบัตร นี่ค่ะบัตร พอพอแค่ยี่สิบบาท ทอนยี่สิบบาท พอแค่หนูเออทอนนี่แค่ยี่สิบโอเค
ทีนี้อย่าลืมเพลงคนแบบถูกพักนะกินใจมาก
ใจไม่ฝันใจ ทั้งแนวนอนแนวตั้ง
ได้ยัง
ทุกคนก็ร้อนหมดเลยเนี่ย น้องเป็นที่รักแล้วแล้วก็
อันนี้คือหยิบ
ตอนนี้ใครจะซื้อบัตรมาแล้วครับน้อง
ให้ทอนแค่ยี่สิบ
ขายบัตรด้วยก็ของ
แจกลายเซ็นด้วย
แจกลายเซ็นด้วยผมซื้อไปแล้ว
ออกแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ซื้อตั๋ว
เดี๋ยวจะให้เซ็นให้ด้วย
ขอบคุณค่ะแล้วใบนี้เซ็น
ถ้าได้รางวัลหมื่นหนึ่งให้น้องห้าพัน
นี่ไงได้เลย
ถ้าได้หมื่นหนึ่งให้น้องห้าพัน
ว้าว ได้ยินอยู่นะ
ขอให้คนดูนะครับฟังฟังนะครับ คนดูคลิปบุรีใครก็จะเป็นพลังเงียบ
โอ้ยโอ้ยสวยอ่ะ
เลขสวยก็เลยเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาสองใบ
อืม
เพิ่นคนที่ให้ลูกจับอ่ะเพิ่นจะเอาสองใบที่ลูกจะจับ
มันมีใบเดียว
แล้วเพิ่นก็เลยเอาใบ
แบ่งกันคนละครึ่ง
ก็เลยเอา
มาแบ่งกันคนละครึ่ง <laughs> โอ้
เพื่อมีโชคปกติ
เนาะแมนอุ้ยขนลุก ขนลุกอ่ะ
เลขสวยด้วยนะชอบชอบเป็นเลขที่ชอบด้วยก็
ใช่ เอานิ่ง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 
นั่นแหละครับนั่นคือ
อื
บ้านที่พ่อช้างสร้าง
ม อืม
ซื้อแล้ว
ตอนแรกคือว่าสิบ่ทันมา ตอนที่สอง
จะบอกว่าหนูจะเล่าอะไรฟังนะ
ค่ะ
หนูนอนหนูนอนอยู่บ้านใช่ไหมไปหาลูกได้ค่ะหนูไปหนูนอนอยู่บ้านแล้วอยู่อำนาจเจริญใช่ไหมคะตั้งใจว่าไม่ได้มาจริงๆก็คิดว่าไปหาลูก
ค่ะ ค่ะ
อยู่บ้านแล้วทีนี้ดูดู จี พี เอส อ่ะร้อยกว่าโลไหม ก็เลยตัดสินใจมาเลย มันตื่นเช้ามาก็ไม่ได้คิดว่าจะมานะ ใกล้เที่ยงใกล้ค่ำมากคือมันอารมณ์แบบอยากมากเลยไหมค่ะ
มันบอกไม่ถูก
ถูกค่ะ มาหอดกันตื่นเต้นขึ้นต่อ
มาฮอดก็ตื่นเต้น
แม่นค่ะ
เพราะว่าจริง ๆเขามาหลายครั้งแล้วเด้เนาะ
ถูกค่ะ
แต่ก็ก็ตื่นเต้นคือเก่า
แม่นค่ะ
มันแบบมามาเจอหมู่เจอน้องพร้อม มันคล้ายๆว่าเฮา
เหมือนเรา
เหมือนพี่น้องมาเจอกันเนาะจังซี่มันเป็นอบอุ่นนะคะแม่นนะมาอบอุ่นอืมค่ะ แม่นค่ะ ตื่นเต้นคือเก่า <laughs> ขนาดว่าง่วงปานใดอะมาฮอดก็ยังนอนบ่หลับอีก <laughs> เออ ค่ะ
เจ็บเป็นอยู่บ่คนดี
<laughs>
ต่อเลยลูก ใช้ชุดนี้เช็คสาวเลยป่ะ
อาจจะไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเลย
พูดถึงกับน้อง
เป็นจากชุดเราปะเนี่ยลูก
ต้องให้น้องเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะไปพุ่น
ไม่เราซื้อไว้ให้หลายค่ะตัวใส่ครบ ชุดนี้งามเนี่ยชุดเนี้ยสวย
สวยอีหลีค่ะ
ยืมใส่ในเด้อ
เด็ดนะคะแม่
ให้แม่ยืมเนี้ย มันงามเนาะ
อันนี้ใส่ S S
ปาเอ็ดเอ็ดเลยบอก
ใส่ ไปแล้วค่ะ
สวยสวย ใช่ละ
พ่อเอกกับพ่อนนท์ไปแล้ว
เอาแม่ครู่
พี่ยศจิ๊บไปแล้ว หน้างาน
แม่ครู่
ไปตรวจงานแล้ว พ่อจะพาไปตรวจงานแล้ว
เข้าไปไหมเข้าไป
ถ่าย
มามา
เอาพอดิ
มาได้เลยค่ะมาชีวิต จะได้ชมหนังคลายอ้อก่อน แล้วก็
ถ่ายอะไรคะ
ไม่ถ่ายเป็นรูปหรือเป็นวิดีโอ
หนังคลายอ้อจบแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงต่อค่ะ
เดี๋ยวแม่จะเส้น
อืม
โอ้
จ้ะ
เส้นบัตร
เอ๊ะ
ทองควรแห้งเหรอวิ่งตู้อยู่นี่
ให้ลูกสาว อีกใบหนึ่งเหรอ
ครับครับเดี๋ยวแม่ไปเก็บ
เขามาแล้ว โอ้ เอฟ ซี ญี่ปุ่นลูก เท่าไหร่อ่ะ ทอนหก
เลขสวยมาก บ่รู้ พาไปถามแล้ว พาไปถามแล้ว
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้จำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ